คนด
เดี๋ยวคนีอื่นมาเห็นเขานะ นี่มันอะไรกันเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เมยจามรี คนนี้โปรดรู้ คือรักของกูนี่มึงจงรู้ไว้ละ ศึกครั้งนี้ใครจะชนะเฮ้ยกูขอวิ่งชะนะประชันเชิงชาย
โอ้ โอ้
บังอาจยิ่งนัก ไฟสูงเกินสักไฟรักเกินตัว
โอ้ โอ้ ไอ้คนใจคดก็ทำหมดคุณค่านะ
แหมไอ้ชิบหายเสียงดีขยี้กูใหญ่เลยกูถึงว่าทำไมนัดแหล่
กูตั้งคิว ไอ้คนใจคดมาทำหมดคุณค่า มาสร้างปัญหา ว่าเสียหาย มาโจมต
ขอบคุณพี่บางอีอนนะฮะ
วันนี้ต้องตาย เจอกับยอดชายจะแค่ไหนกันเชียว
มึงเหยียบมึงยามระวังจะทำกูแย่ รู้ไหมมึงแย่ฟังจะเสเดียว ดาวร้ายไม่เคยลดเลี้ยวถ้ามึงคิด จะเดียวก็ลองมาดู
เดี๋ยวจากกระเพกถ้าเจอเอกกระพล ยอดชายคงไม่พ้นต้องทุกผู้ มึงจะแค่ไหน ไอ้มาหมู่มามามาลองดูเจอกันได้
นี่มันมาชะ มาท้าสู้ ไม่โหดหูกูไม่ร้องเลวไหล เมื่อมันมาชะ ร้องยอดชาย ฉากนี้ต้องตายไม่มึงก็กู
เราบอกให้หยุดไง
ไปรับรางวัลก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
จะมาสู้กันเองด้วยเรื่องอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เฮ้
พระเจ้า
นี่มันอะไรกัน ถึงคิดจะฆ่าฟันกันเอง ลองบอกข้ามาสิ
ทรงได้โปรดอาญาโทษบนเกล้า หากแม้สิ่งที่ข้ากระหม่อมจะพูดไป ก็เปรียบเสมือนจะเป็นการแก้ตัว
มึงจงบอกมา ว่ามันเกิดเรื่องอะไร
หากพระองค์อยากรู้ ถามคนกลางซึ่งองค์หญิงเถิดพระเจ้าค่ะ
ไม่จำมารี ลองบอกพระเจ้าอาซี
ข้าพเจ้า
ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทหารสองคนถึงเข็นฆ่ากันเองเยี่ยงนี้
หม่อมฉันพบปะพูดคุยกับขุนพลทหารเอก ตามความคุ้นเคยที่เคยรู้จักกันไม่ได้เกินเลยแต่อย่างใด แต่อย่างว่า คนที่มันมาพาโวย ไม่ฟังอีลาข้าอีลมเข้ามาก็หมายจะเอาชีวิตหม่อมฉันว่าไม่ควรนะเพคะเจ้าอา
ไม่ต้องพูดพระเจ้าอาก็รู้ พวกมึงทั้งของคน ไฟสูงจนเกินศักดิ์ไฟรักจนเกินตัว ทหาร นำไปไปส่งราชบัณฑประหารชีวิต
ค่ะ
พระเจ้าอาช้าก่อนพระเจ้าค่ะพระเจ้าอา
ฉากนี้พบกับน้องแนนนฤพล
นี่เสียงใครมาช่วยชีวิตกูไว้เนี่ย
รับบทบาทเป็นอารองยาสับเปลี่ยนกับน้องโย
เกือบจะตายอยู่แล้ว
เสียงใคร
พระเจ้าอา
พบกับพระเอกมาดแมนนะคะดารารับเชิญค่ำคืนนี้